สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาทำความรู้จักกับบอนสีที่มีชื่อว่า เจ้าพระยานาหมื่นค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้กับช่องแม่เปล่งล้านวิวด้วยค่ะ และอย่าลืมนะคะ กดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับบอนสีที่มีชื่อว่า เจ้าพระยานาหมื่นค่ะ นั่นก็คือต้นที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ เราก็ยังไม่ทราบที่มาและประวัติของเขานะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยมีความสวยมากๆเลยค่ะ และเจ้าบอนสีพญานาหมื่นต้นนี้นะคะ ก็ได้แผงไปเป็นบอนอีกหลายตัวเลยค่ะ ที่ทุกคนรู้จักกันดีเนี่ยก็ได้แผงไว้เป็นบอนสีอสงไขยนะคะ ซึ่งทางสวนเราก็เคยได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วนะคะ แต่เรามาดูลักษณะของเขากันดีกว่าค่ะ บอนสีเจ้าพระยานาหมื่นเนี่ยเป็นบอนใบยาวค่ะ ดูจากใบเขานะคะ พื้นใบเนี่ยจะเป็นพื้นใบสีเขียวค่ะ สีเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็กัดสีชมพูทั้งใบเลยค่ะ นี่นะคะ สวยมามากๆเลยค่ะ มีเส้นนะคะ เส้นและกระดูกเนี่ยสีเขียวค่ะ แล้วก็มีอ่าวิ่งผ้าละเลื่อละเลื่อออกจาก ตัวกระดูกและเส้นเขาเนี่ยเป็นสีขาวๆนะคะ สีขาวละเลื่อค่ะ แล้วเขาเป็นบอนใบยาวนะคะ สังเกตดูนะคะ หูใบเขาเนี่ยฉีกถึงสะดือเลยค่ะ แล้วก็สะดือเป็นสีแดงเข้มนะคะ ด้านหลังใบก็เป็นสีขาวค่ะ เห็นเส้นและกระดูกสีขาวนะคะ ชัดเจนด้านหลังค่ะ ส่วนตรงก้านเขานะคะ เป็นก้านสีเขียวอ่อนค่ะ นี่นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆยังไม่มีเนี่ย ก็สามารถไปตามหามาสะสมกันได้ค่ะ ซึ่งตอนนี้ที่ฟาร์มคุณที่ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ก็ยังไม่ได้ มีจำนวนไว้แบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าต้องรอเขาโตก่อนค่ะ ต้นนี้เนี่ยเราก็เพิ่งได้มาเหมือนกันค่ะ ก็ อยู่ในช่วงที่อ่อนแอนะคะ ต้อง บำรุงกันไปสักระยะหนึ่งค่ะ เพราะว่านี่เอาออกมานอกตู้แป๊บเดียวเนี่ย เดี๋ยวเขาก็ เหมือนจะเฉานะคะ เราต้อง บำรุงด้วยสูตรที่เราเคยนำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวจะได้ผลเป็นยังไงเนี่ย เราก็จะ นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวจะนำมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากมาเที่ยวชมบอนสีที่ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็สามารถมาได้เลยนะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยก็อยู่ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ก็สามารถพิมพ์ใน Google นะคะว่าฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยก็เดี๋ยวก็ กด Google Map เข้ามามาตามทางใน Google Map ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการปลูกบอนสีนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย